สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าวันนี้มานำเสนอตัว Garmin นะครับ ECHOMAP UHD นะครับซึ่งรหัสนะครับถ้าเป็นตัวก่อน ECHOMAP นะครับจะเป็น เก้าสิบห้า ตัวนี้จะเป็น เก้าสิบสอง นะครับตัวนี้เป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง คือ เจ็ด นิ้ว อ่าเก้าสิบสอง คือเก้าอ่าเก้านิ้ว ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีความถี่ใหม่นะครับ จริงๆแล้วก็มีนักตกปลารับกันไป เยอะแล้วนะครับกับตัว UHD อาจจะไม่นำเสนอมากเพราะว่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของตัวโปรเป็นหลักอยู่ แต่ให้รู้ว่าในตัวความถี่สูงตัวนี้มันมีความถี่ที่ให้ใช้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่นักตกปลาได้เห็นข้อมูลและรายละเอียดเพราะว่าเมื่อความถี่ยิ่งสูง การนำเสนอภาพนะครับ รายละเอียดจะเพิ่มขึ้น แต่ก็มี มุมกลับกันนะครับว่าในเขตความลึกเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนความถี่ปกตินะครับตรงนี้ต้องต้องเรียนแนะนำเบื้องต้นก่อนดูของจริงกันนะครับอ่าต่อนะครับอ่าทีนี้มาดูเป็นโหมดสาธิตนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาทีแรกนะครับ ในทางของ Garmin ก็จะมีหน้าหน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัว เก้าสิบสอง UHD ซึ่งเปิดตัวขายพร้อมอเมริกานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมอาจจะมีข้อมูลยังไม่เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เราจะคุยเรื่องของในตัวราคาโปรแต่ถามว่ามันเด่นมันต่างกันตรงไหนบ้าง สังเกตแผนที่นะครับ หลักๆ และสไตล์ Garmin นะครับ ก็จะเป็นแผนที่ตัวนี้ให้มาเลย ซึ่งในตลาดทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม เราก็ต้องซื้อการ์ดเพิ่ม แต่ในทางของ Garmin เขาใจป้ำกับงานนักตกปลาก็ตาม หรืองานประมงพื้นบ้านก็ตาม ให้การ์ดมาเรียบร้อยนะทั้งอันดามันและอ่าวไทย ก็จะมีนะครับ แผนที่สำหรับตกปลา แผนที่เดินเรือมุมมองสามมิติที่สามารถใช้ได้กับทะเลบ้านเราทะเลไทยนั่นเองนะครับ มาสู่ของโหมด sounder นะครับ โหมด sounder นะครับก็จะเป็นความถี่ธรรมดาความถี่สูง side scan นะครับความถี่สูงแต่ก่อนก็จะมีการอาจจะอะไรก็ตาม ดูนู้นไม่ได้ดูไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเรือประมงใช้ความถี่สูงในการหาปลาต่างๆนะครับเพราะมันแยกปลาได้เข้มข้น นะครับในความลึกอย่างเช่นเอายกตัวอย่าง สี่ร้อยห้าสิบห้า มันอยู่ที่หัว อยู่ที่ประเภท ลักษณะสัญญาณหรือเครื่องจอหลักที่เนี่ยในการอัดสัญญาณออกไป อย่างน้อยๆมันก็ได้อยู่แล้วห้าสิบเมตรอ่าขอพูดเป็นกลางๆนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เท่ากันแต่เอาแบบคร่าวๆห้าสิบเมตรยังไงได้อยู่แล้วนะครับซึ่งทีนี้นะครับก็มีโหมด sounder ดั้งเดิม นี่ประมาณนี้อารมณ์นี้เลยนี่คือสไตล์ของ Garmin อาจจะเป็นสี เฉดสีไม่มากนะแต่นะครับคงไว้ซึ่งสีหลักที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ และที่สุดของเทคโนโลยีครับกับโหมดแว่นขยายนะครับตัวนี้นะครับเราไปทับนะครับโดยเฉพาะรุ่น touch screen เชื้อเล็กๆมาปั๊บทับไปเลยครับโอ้โหหรือเราต้องการดูง่ายๆไม่ต้องไปเลื่อนไปเลื่อนมาตั้งไว้ที่ขอบที่ภาพแรกมาครอบไปเลย มันจะขยายข้อมูล นี่ครับชัดกว่าปกตินี่คือเทคโนโลยีของ Garmin นะครับอ่าต่อไปมาดู side scan นะครับ side scan นะครับอ่านี่ความถี่นะครับทั่วไปก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า แปดร้อย แต่ใน UHD อัดมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ซึ่งนักตกปลาที่รับไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนคลิปนี้แล้วก็จะเห็นถึงศักยภาพของความถี่สูงตัวนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ไม่หมดเพียงแค่นี้ มีแว่นขยายมาเช่นกันไปทาบแล้วจะ side scan เจออะไรยังไงบ้างทาบได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้หรือไม่นะครับตรงนี้อยู่ที่ความพึงพอใจก็สามารถจะมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกอย่างตัวเลขทุกอย่างบอกข้อมูลการใช้งาน ที่เราสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมด อ่าครับต่อไปมาดูโหมดผสมของ Garmin นะครับหรือ combo นั่นเอง ซึ่งทีนี้ครับ Garmin นะครับหนึ่งได้ชื่อเรื่องของความไวของ จี พี เอส แล้ว นอกเหนือจากนั้นคือความไวในการใช้งาน อย่างเช่นนะครับเข้าโหมด combo อ่าผมขอเข้าสู่ของอ่า side scan นะครับแล้วก็ จี พี เอส นะแล้วก็ sounder ปกติ ซึ่งนะครับถ้าเป็นบางฟังก์ชันบางรุ่นอื่นๆก็ตาม ในการเข้าจะดูเฉพาะจอโหมดนั้นๆ เราต้องกดกลับย้อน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 กลับ เรือเรามีความเร็ว มันคือการเสียเวลาในการใช้งาน แต่ Garmin มาตอบโจทย์เรื่องของการเข้าไปสู่หน้าหลักของโหมดที่ต้องการดูถึงแม้จะแบ่งเป็นสามช่อง อย่างเช่นผมต้องการดูลักษณะของแนวดิ่ง แตะไปที่แนวดิ่ง มันก็จะขยายหน้าเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการวกกลับมาหาเมนูหลักต่างๆ นี่อีกหนึ่งข้อดี ย้อนกลับกลับมาเป็นรวมสามจอ ต้องการดูเฉพาะ side แตะที่ side ทุกอย่างทำให้ท่านทำงานได้ไวขึ้นตอบสนองขึ้นเพราะทุกอย่างเราเดินทางด้วยความเร็วนะครับมาเสียเวลาในการย้อนมันก็ยุ่งยาก นี่คือข้อดีของ Garmin นะครับในการ ใช้งานที่ไวนะครับ ส่วนลักษณะของการเจอเชื้อปลาต่างๆปั๊บในรุ่น touch screen มีข้อดีก็คือ เจอเชื้อตรงไหนปั๊บแตะไปที่ตรงนั้นสวนภาพออกไป มันก็จะล็อกภาพให้นะครับ เมื่อล็อกภาพปั๊บเราล็อกเลย เรือจะวิ่งเดินหน้าไปตลอดก็ตาม แต่เมื่อเทคโนโลยีนะครับก็คือหนึ่ง sounder มันจะเปลี่ยนรูปแบบเทคโนโลยีไปแล้วจากแต่ก่อน sounder คือ sounder ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ปัจจุบันนี้เมื่อ sounder อ้างอิงด้วย จี พี เอส โดยใช้ จี พี เอส อ้างอิงหรือคุม ทุกอย่างทุกภาพที่ sounder จับได้มันอ้างอิงด้วยดาวเทียมทั้งหมด ผมเจอปลาทางขวาหรือทางซ้าย เลื่อนกากบาทมาทับ save เบอร์ดาวได้โดยเพียงแค่กดแตะจบ ได้ mark มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือเทคโนโลยีที่ไวและตอบสนอง และเป็นรุ่นที่ผมถือว่าผมไปลองงานมามาก ออกหน้างานมามาก จนมีข้อมูลที่เด่นชัด และเป็นข้อมูลที่ไม่สงสัยกับการใช้งาน ขอฝากสำนัก Garmin ไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านทั้งสองท่านนะผมจะรีบปรับเสร็จทันวันนี้แน่นอน สวัสดีครับ บังวุดภูเก็ตครับผม